วันเนี้ยป๊าป๊ากับน้องมิงมิงอ่ะได้ข่าวมาแหละ ว่ามันมีอุทยานน้ำอยู่ใกล้บ้านเรา ตอนเนี้ยเราอะต้องรีบไปเล่นแล้วแหละเขาบอกว่าบัตรฟรีด้วยนะ ไปเดี๋ยวเราไปกันเลยพี่หมิง
Let's go.
ชอบจริงเลยของฟรีเราเนี่ย ไปเร็วๆอุ้ยอุทยานน้ำก็สวยมากเลยอะทุกคนดูสิมีห่วงยางเหลืองด้วยอุ้ยมีตั้งหลายสีเลยอะ
อุ้ย
อุ้ยนี่มันห่วงยางโดนัทอันใหญ่พี่หมิงลงไปทำไม
เฮ้ย
ตุเย่สิทุกคน เล่นน้ำต้องระวังหน่อยนะ กระโดดไปสุ่มสี่สุ่มหกไม่เอานะลูก
ทำไมหรอปือ
ไปเร็วตอนเนี้ย
ไปผิดทางจ้า
เราต้องไปให้ถูกทางนะพี่หมิงรู้ไหม ตอนเนี้ยดูสิเพื่อนๆไปกันถึงไหนแล้วเขาไปกันจนถึงโคกอีโดยแล้วตอนนี้ ไปเลยกระโดดลงไป
โคกอีโดยคืออะไรอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
โคกอีโดย
สีส้มสีเขียว
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินสีแดงอุ้ยดูสีสีสันเขา
สีเขียว
อุ้ยใช่สวยมากเลยอะ
เขาบอกว่าระวังยื่น
ระวังลื่นนะป้ายเมื่อกี้ทุกคน ตอนนี้เรากำลังไปอีกทางนึง
เราห้ามโดนน้ำถ้างั้นเราจะตุยเย่เขาแอบใส่สัตว์
ใช่ไหมแต่ตอนนี้รู้สึกว่าปวดฉี่มากเลยอะห้องน้ำอยู่แถวไหนพี่หมิง
เอ้าห้องน้ำผู้หญิงล็อกอ่ะ
เอ้า ทำไมห้องน้ำผู้หญิงเข้าไม่ได้เอาแล้วหนูเข้าห้องน้ำผู้ชายเหรอ เฮ้ย
เฮ้ย
แย่แล้วทุกคนห้องน้ำไม่ได้อ๋อเฮ้ยแล้วทำไมห้องน้ำมันเป็นแบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยมันคืออะไรอะ
เฮ้ย เพื่อนตุยเย
อุ้ย เมื่อกี้เห็นค่นตุเย่เลยอะ
อุ้ย
ตอนนี้เราต้องรีบไปแล้วอุ้ยนี่คืออะไรอะเขาบอกว่าประตูถูกล็อกหาทางออกอื่นแสดงว่าตอนนี้มันเกิดเรื่องแล้วในสวนน้ำแห่งนี้พี่หมิงเราต้องรีบหนีออกจากที่นี่แล้วแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นในอุทยานน้ำแห่งนี้ แย่แล้วสิครับทุกคนตอนนี้เราต้องหาทางออกให้เจอ
เฮ้ย ตอนนี้ลูกมาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
ใช่หรือว่าจะเป็นเหตุการณ์เมื่อกี้ที่เราเห็นใครก็ไม่รู้นอนตุยเย่อยู่พี่หมิง ใช่แล้วอุ้ยเรามาเจอเขาอีกแล้ว
เฮ้ย
อุ้ยอย่าแตะต้องว่ายน้ำในสระอย่าแตะต้องว่ายน้ำในสระน้ำนั้น อุ้ยมันคืออะไรอ่ะ
มันคือน้ำกรดสามารถให้เราละลาย
อ๋อคือห้ามโดนใช่ไหม
ใช่แล้วก็ห่วงยางด้วย
อุ้ยจริงเหรองั้นเราต้องระมัดระวังหน่อยนะพี่หมิง
เจ็บมาแล้ว
เย่แล้วทุกคนไม่รู้ว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหมือนกันแต่ตอนนี้เราต้องรีบไปแล้ว
สีเขียวสีเหลืองสีแดงสีน้ำเงินสีเขียว
เฮ้ย อุ้ยตอนนี้เรากำลังมาเจอตรงนี้แล้วครับทุกคนตรงนี้คืออะไรอ่ะที่พักผ่อนเนาะ
ได้แต่มันไปไม่ได้ต้องไปทางนี้
ต้องไปทางนี้แล้วทางนี้มีอะไรอ่ะ
เฮ้ย น้ำโอ้โห
อุ้ยน้ำอุ้ยตรงนี้คืออุทยานน้ำที่เป็นของกินทุกคนดูสิ มีทั้งฮอทดอกทั้งขนมปัง
โอ้ ยพูด
โอ้นี่ ระเบียงอะไรระเบียบใหญ่นี่เป็นระเบียบใหญ่กระโดดข้ามอาหารเพื่อข้ามไป
อ๋อ น้ำที่หกมันเป็นสารพิษลูกรู้แล้ว
ใช่ไหม เดี๋ยวเมื่อมันเป็นสารพิษแล้วก็ห้ามโดนนะครับทุกคนงั้นตุยเย่แน่นอนเลยเฟรนช์ฟราย อุ้ยสโมกกี้ไบ
ไอศครีม
อุ้ยไอศครีม
เหมือนหนอนที่กำลังกระดึบกระดึบอะ
ใช่ไหมตัวนี้มันต้องเป็นมายองเนสแน่เลยพี่หมิง
ชี้จะป่า
ชีสหรือมายองเนสไปกันเถอะ
ชี้
ตอนนี้เรามาอีกด่านหนึ่งแล้วทุกคน
เอ้ย
เฮ้ยเจอเขาอีกแล้วว่ะ
มีกล่องกระดาษ
เขาจะบอกอะไรอ่ะ
ฮัลโหลบอกไหม
ฮัลโหล ท่อระบายน้ำระเบิดท่อระบายน้ำไหลไปทั่วร้านค้าอุ้ย มันเกิดอุบัติเหตุจริงๆด้วยพี่หมิงตอนนี้ ท่อระบายน้ำระเบิดเราต้องระวังสารสีเขียวนะพี่หมิงนั่นไงพูดยังไม่ทันขาดคำเลยโดนซะแล้ว
อุ้ย สนุกดีนะ
สนุกอะไรเรามันตุยดิตอนนี้เราต้องกระโดดข้ามไปได้นะครับพี่หมิงทุกคนดูนะ สารสีเขียวนะห้ามโดนเด็ดขาดทุกคนมันอันตรายมาก
ต้องอยู่ไหนอ่ะ
รู้ทางไหนอ่ะต้องไปทางไหนอ่ะ
ลืมอะลืมอะเออไม่
ช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้ ใช่เหรอ ต้องออกไปประตูข้างนอกไหม แย่แล้วทุกคนตอนนี้เราหาทางออกไม่เจอ ตอนนี้พี่หมิงกำลังหาทางไปให้ได้นะครับมันต้องเริ่มใหม่เลยทุกคนดูสิ อุ้ยไม่ได้นะครับต้องระวังให้ดีๆเลย นั่นไงทุกคน ต่อเดียว เราต้องรอจนกว่ามันจะโผล่ขึ้นมาแล้วเราค่อยกระโดดถ้าเรากระโดดลงไปตุยเย่แน่นอน
เดี๋ยวดูนี่
นั่นไงมันมาแล้วพี่หมิงไป ด้วยความรวดเร็ว สีขาวมันต้องหายอีกแน่เลยพี่หมิง นั่นไง
ลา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 
ด่านเนี้ยอุทยานตัวเนี้ยถ้าเราหนีไม่ได้นะทุกคน ถ้าเราตุยเย่กลางด่านเราต้องไปเริ่มใหม่ เพราะฉะนั้นต้องระวังมากๆเลยครับ
จ้า
ใช่แล้วสีขาวก็จะหายไป เราต้องใช้ความระมัดระวังนะครับทุกคนเสียว ชึบ
มี
เหยียบสเตจหน่อยพี่หมิง
ปลาหมึกจ้า
เฮ้ย ทุกคนว่าแล้วมันระเบิดเพราะอะไร มันมีปลาหมึกยักษ์นี่เองเฮ้ย ดูสิ ตัวใหญ่มาก ไปพี่หมิง ตัวใหญ่จริงๆครับทุกคน มิน่าล่ะมันระเบิดอ่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงด่านที่พักผ่อนแล้วนะครับแต่ว่าเราต้องกระโดดไปให้ได้นะพี่หมิงระวัง
อันนี้คือ
ใช่ระวังดีๆเลย
เนี่ย อยาก
ยากยากครับยาก ใกล้แล้วอีกนิดเดียวอิสรภาพใกล้จะมาถึงแล้วทุกคน ตอนนี้
เฮ้ย
นี่ไงฟังเขาสิจะพูดว่าอะไร
เด็กดื้อ
ฉันเห็นทางออกแล้วในที่สุดพี่หมิงก็ใกล้มาถึงทางออกแล้วครับทุกคน ไปเลยพี่หมิง
อึ๊บ
อึ๊บต้องระวังนะครับ
อึ๊บ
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 ใจเย็น
อึ๊บ
อึ๊บต้องใจเย็นๆมากเลยนะครับด่านนี้
อึ๊บอึ๊บ
โอ้ตอนนี้เป็นตารางหมากฮอตเลยครับทุกคน
อึ๊บ
อีกนิดเดียวในที่สุดเราก็เจอทางออกแล้ว แต่เพื่อนๆชอบคลิปนี้กับอุทยานแห่งชาติ ที่เราต้องหนีอ่ะฝากเพื่อนๆกดติดตามแล้วก็อย่าลืมมาเล่นด้วยนะครับ สนุกมากจริงๆ แล้วอย่าลืมฝากกดติดตามช่อง AmmGames ด้วยนะครับผม
กดติดตามช่อง เฮ้ยป๊าป๊ามันยัง
ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
ไม่ อันนี้
บุยบุย
มันจะ